พี่อิ้งกับพี่กายใครจีบใครก่อนคะ
บอกตรงนี้เลยนะคะว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมลงสาบบิน Channel นะคะ วันนี้อิงก็จะมาทำคลิป Q&A นะคะ ตอบคำถามที่ทุกคนถามเข้ามานะคะ ก็วันนี้นะคะ อิงก็รวบรวมคำถามจาก Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ แล้วก็จะมาตอบคำถามทุกคนในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวอิงนะคะก็จะมาตอบคำถามทุกคนในขณะที่กำลังทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอิงจะให้น้องสาวอิงเนี่ยเป็นคนอ่านคำถามให้อิงฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
เวลาพี่เหนื่อยให้กำลังใจตัวเองยังไงคะ
เวลาเหนื่อยให้กำลังใจตัวเองยังไงก็ ถ้าเหนื่อยนะคะก็จะนอนเล่นเกมหาอะไรกิน ส่วนใหญ่เวลาเหนื่อยก็จะหาอะไรทำที่ให้ตัวเองรู้สึกแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พี่ชอบเลี้ยงหมาหรือแมวมากกว่ากันครับ
ชอบเลี้ยงหมาหรือแมวมากกว่ากัน ก็ต้องตอบว่าหมานะคะ เพราะว่าอิงไม่เคยเลี้ยงแมวนะคะ เคยแต่ไปเล่นของคนอื่นเขานะคะ แล้วก็บางทีก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเลี้ยงก็คงต้องตอบว่าหมาไว้ก่อนนะคะ
ทำไมพี่ถึงเปิดช่อง YouTube ครับ มีใครเป็นแรงบันดาลใจในการทำ YouTube หรือเปล่าครับ
ทำไมถึงเปิดช่อง YouTube มีแรงบันดาลใจเป็นใคร ก็คงจะต้องตอบว่ากายนะคะ เพราะว่ากายเนี่ยเป็นคนแนะนำให้อิงทำ YouTube นะคะ เหมือนกับว่า อิงก็รู้สึกว่า YouTube เนี่ยมันน่าสนใจอยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่งแบบว่ากายเขาบอกว่าอิงอยากจะลองทำไหมกายแบบแนะนำให้ได้อะไรเงี้ย อิงก็เลยก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็ติดปัญหาอะไรตรงไหนก็คือปรึกษากับกายนะคะ
เคยเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างไหมครับ
เคยเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างไหมก็เคยเลี้ยงแต่หมาแล้วก็ปลานะคะ สัตว์อย่างอื่นไม่เคยเลี้ยงนะคะ เคยคิดอยากจะเลี้ยงแบบพวกสัตว์เลื้อยคลาน แต่ว่าที่บ้านไม่ให้เลี้ยงนะคะ ก็เลยเลี้ยงได้แต่หมานะคะ
พี่ชอบวาดรูปอะไรมากที่สุดครับ
รูปที่ชอบวาดที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นรูปคนนะคะ คืออิงชอบวาดรูปคน แต่ว่าก็ไม่ได้วาดแต่คนอย่างเดียว เพราะว่า ป๊อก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 แม่ครัวตำน้ำพริกอยู่ในครัว <laughs> รูปที่ชอบวาดที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นรูปคนนะคะ เพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าจริงๆอิงก็วาดหมดนะคะ ไม่ได้วาดคนอย่างเดียว วาดทุกอย่างอยู่ที่ อารมณ์ตอนนั้น แล้วก็อยู่ที่งานที่ต้องทำนะคะ แต่ว่าถ้าชอบที่สุดก็คงจะเป็นรูปคนเนี่ยแหละค่ะ
พี่มีแผนว่าอยากได้กี่ซับครับ
ต้องอยู่ที่คนดูนะคะ คืออิงก็คงทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็คงทำสิ่งที่ตัวเองชอบสนใจไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยู่ที่คนดูว่าเขาจะมาชอบมาสนใจกับเราด้วยไหมนะคะ ก็เลย ไม่ได้แพลนนะคะ ว่าจะต้องแบบได้กี่ซับหรืออะไรแบบนี้นะคะ
พี่เป็นคนยังไงคะในสายตาพี่
เราเป็นคนยังไงในสายตาเราเหรอ ก็เป็นคนปกติทั่วไปนะคะ ก็ไม่ใช่คนดีคนร้ายอะไรนะคะ ใครดีมาก็ดีกลับนะคะ ใครร้ายมาก็ไม่ไปยุ่งนะคะ ไม่สนใจ ก็เป็นคนปกติทั่วๆไปนะคะ
เวลาว่างพี่ชอบทำอะไรมากที่สุดครับ
ถ้าเวลาว่างนะคะ ถ้าชอบทำอะไรมากที่สุดก็คงเป็นนอนเล่นเกม นอนดูซีรีส์หาอะไรอร่อยๆกินนะคะ หรือไม่ก็บางทีอาจจะมีวาดรูปบ้าง อ่านหนังสือบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่อารมณ์
พี่อิ้งเคยหัวร้อนขนาดพังข้าวของไหมครับ
หัวร้อนขนาดพังข้าวของไม่เคยถึงขั้นพังข้าวของนะคะ แต่ว่าถ้าตอนเด็กๆเนี่ยแบบโมโหแล้วปาตุ๊กตาก็อาจจะพอมีอยู่บ้างนะคะ แต่ว่า ไม่เคยแบบถึงขั้นทำลายข้าวของนะคะ ยิ่งโตมาก็ไม่มีนะคะ ไม่เคยค่ะ
วิธี move on ค่ะ
วิธี move on นะคะ วิธี move on ที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือเราต้องเปิดใจค่ะ เปิดใจให้คนอื่นเข้ามานะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอมีคนใหม่เราก็จะลืมคนเก่าไปเองค่ะ
เหงาทำอะไรดีคะ
เหงาทำอะไร เหงา ถ้าเหงานะคะ ก็คุยกับเพื่อนนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนคุยด้วยก็คุยกับแฟนนะคะ แล้วก็ถ้าแฟนไม่มีนะคะ ก็คุยกับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ถ้าไม่มีใครคุยด้วยอีกนะคะ แล้วก็ คุยกับหมาคุยกับแมวนะคะ ถ้าหมาแมวก็ยังไม่คุยกับเราอันนี้ก็ <laughs> ไม่รู้แล้วนะคะทุกคน
หาไอเดียที่จะใช้ในการวาดภาพจากไหนคะ
ไอเดียที่ใช้ในการวาดภาพนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเนี่ย อิงใช้ชีวิตอยู่กับอะไรนะคะ เราก็ถามตัวเองนะคะว่า เราได้ช่วงนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร เรากำลังชอบกำลังสนใจอะไรนะคะ ก็ไอเดียจากการวาดภาพนะคะ ก็จะมาจากสิ่งนั้นๆนะคะ อย่างเช่นตอนนี้อิงอาจจะชอบ เกี่ยวกับเรื่องเกมก็อาจจะวาดอะไรเกี่ยวกับเกมเยอะหน่อยนะคะ หรือว่าเป็นศิลปินอะไรที่เราชอบ หรือว่าเรื่องที่เราสนใจนะคะ ไอเดียหรือว่าแรงบันดาลใจเนี่ยก็จะมาจากตรงนั้นนะคะ
ตอนเด็กๆมีความฝันอยากเป็นอะไรครับ
ตอนเด็กๆเหรอ ตอนเด็กๆอิงอยากเป็น จริงๆอิงอะอยากเหมือนแบบอยากโตมาแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยการแบบว่าวาดรูปอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จริงๆมันก็มีหลายช่วงเนาะ เหมือนกับตอนเด็กๆอะเราก็จะแบบว่าอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่หลายอย่าง แต่ว่าถ้าหลักๆนะคะ ก็คงแบบคืออิงอะชอบวาดรูปแต่เด็กแล้ว ก็เลยคิดว่า ความฝันในวัยเด็กก็คงแบบว่าโตมาแล้วแบบได้ใช้ชีวิตอยู่กับการแบบว่าทำงานด้านศิลปะหรือว่าวาดรูปหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ
พี่อิ้งกับพี่กายใครจีบใครก่อนครับ
ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่คนแบบถามเข้ามาเยอะสุดแล้วนะคะในบรรดา Q&A นะคะเหมือนทุกคนแบบอยากรู้มากนะคะว่าใครจีบใครก่อนนะคะก็บอกตรงนี้เลยนะคะว่าอิงเองค่ะอิงเป็นคนจีบก่อนเองนะคะก็คืออิงอ่ะก็ใช้วิธีแบบว่าเข้าหาแบบเนียนๆนะคะทุกคนทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมว่าอิงแบบทำปกให้กายอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอิงก็ใช้ความสามารถของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะคะก็คือเข้าไป คุยกับกายว่าแบบเราอะสนใจช่องเขาอะไรแบบนี้เราสนใจงานที่เขาทำแล้วเราเนี่ยทำกราฟิกอะไรแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ส่งงานให้เขาดูนะคะแล้วก็แบบว่าถ้าสนใจรับเราเข้าทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อได้อะไรแบบนี้นะคะก็คือเอางานเข้าหานะคะแล้วก็แบบเข้าไปจีบแบบเนียนๆนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าถามว่าใครเป็นคนขอใครเป็นแฟนนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นกายนะคะก็แต่ว่าถ้ากายไม่ขออิงก็คงขออยู่ดีนะคะทุกคน
พี่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไหร่จ๊ะก็อายุนะคะตอนนี้อิงอายุก็23ย่างเข้า24แล้วนะคะก็อีกไม่กี่เดือนก็จะ24แล้ว ค่ะ ข้อต่อไป
พี่อิงจะเปลี่ยนชื่อช่องไหมครับ
คือตอนแรกอะอิงก็คิดว่าจะเปลี่ยนดีไหมแต่ว่าเหมือนชื่อแมลงสาบบินมันก็เท่ดีนะคะเหมือนกับแบบว่าที่อิงอะตั้งชื่อนี้ตอนแรกเพราะว่ากะจะอารมณ์แบบว่า เหมือนยังไม่รู้ว่าจะทำช่องไปในทิศทางไหนแล้วแบบชื่อแมลงสาบบินนะมันเป็นชื่อในเกมใช่ไหมแล้วก็หลายคนก็อาจจะรู้จักอิงมาจากชื่อนี้อะไรแบบนี้นะคะอิงก็เลยคิดว่าก็คงใช้ชื่อแมลงสาบบินต่อไปเรื่อยๆมั้งคะถ้าเปลี่ยนก็อาจจะมาถามทุกคนอีกทีว่าแบบเปลี่ยนช่อง ควรใช้ชื่อแบบไหนดีอะไรแบบเนี้ย
สเปคค่ะ
สเปคอิงไม่ค่อยตายตัวนะคะทุกคนเหมือนกับแบบว่า คือคนไหนน่ารักคนไหนนิสัยแบบเราชอบนิสัยเขาหรือว่าเขาแบบอะไรเงี้ยก็ชอบนะคะแต่ว่าสำคัญที่สุดนะคะสำหรับอิงคือทัศนคติค่ะถ้าสมมติว่าเนี่ยทัศนคติไปคนละทางความคิดเนี่ยไปคนละทางนะคะก็จะอยู่ด้วยกันยากนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความเข้าใจเรื่องทัศนคติ ก็สำคัญที่สุดนะคะ
หลังหมดโควิดพี่อิงมีแพลนว่าจะทำอะไรไหมคะ
หลังหมดโควิดก็คงจะนัดเจอเพื่อนก่อนเลยนะคะแล้วก็ไปเที่ยวค่ะ
อยากรู้วิธีควบคุมน้ำหนักค่ะ การกินแต่ละวันมีกี่มื้อกินอะไรบ้างหลัก
อยากรู้การควบคุมน้ำหนักคือบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้อิงไม่ได้ควบคุมน้ำหนักอะไรแล้วนะคะก็ทานทั้งน้ำอัดลมแล้วก็โซเดียมปริมาณมากนะคะแต่ว่าถ้าช่วงที่ควบคุมน้ำหนัก ก็คือต้องงดพวก ของหวานนะคะของหวานก็คืองดแบบเกือบศูนย์เลยนะคะแล้วก็ลดพวกของมันของทอดนะคะแบบก็อิงก็ทำตามวิธีคนอื่นเขาอีกทีนะคะแต่ว่าช่วงที่ลดน้ำหนักคุมอาหารจริงๆเนี่ยน้ำอัดลมอิงก็คือไม่แตะเลยนะคะของที่มีโซเดียมเยอะๆของเค็มของรสจัดทั้งหลายก็คือไม่กินเลยนะคะทานแต่อาหารที่แบบรสอ่อนๆแล้วก็น้ำมันน้อยๆไขมันน้อยๆนะคะไม่กินของทอดไม่กินของมันไม่กินของหวานนะคะก็ลำบากนิดนึงนะคะแต่ว่าพอลดลงมาได้แล้วเนี่ยก็จะเริ่มปล่อยตัวนะคะแต่ว่าพอช่วงที่เราลดลงมาได้แล้วเนี่ยเราก็จะชินเหมือนกับเราชินกับการที่แบบว่าเราไม่กินเยอะไปแล้วนะคะมันก็ร่างกายมันก็ปรับไปเองนะคะก็ทีนี้ก็คงไม่กลับไปน้ำหนักขึ้นเยอะๆแบบง่ายๆนะคะก็คงก็นั่นแหละค่ะ ขอปิดไปแป๊บนึงแล้วเนาะ
อืม พี่เล่นเกมอื่นนอกจาก ROV ไหมครับ
เล่นเกมอื่นนอกจาก ROV ไหมก็เล่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่น ROV แล้วนะคะ ก็มีทั้งเกมในมือถือแล้วก็ Nintendo Switch นะคะ
ดูแลผิวหน้ายังไงหน้าใสมาก
ดูแลผิวหน้ายังไงหน้าใสมาก จริงๆก็ไม่ได้ใสมากขนาดนั้นนะคะ ก็จะมีช่วงที่แบบเป็นสิวผดบ้างหน้าลอกบ้างนะคะ แต่ว่าดูแลผิวหน้ายังไงอิงก็ล้างหน้านะคะ ล้างหน้าเช้า ล้างหน้าเย็น แล้วก็อาจจะมีทาสกินแคร์บ้าง ซึ่งจริงๆเป็นคนขี้เกียจมากนะคะ แล้วก็จริงๆอิงอะเมื่อก่อนอะสมัยวัยรุ่นนะคะ เป็นคนที่แบบสิวขึ้นเยอะมากนะคะ สิวแบบเต็มหน้าเลย แล้วก็พอเริ่มโตฮอร์โมนมันเปลี่ยนนะคะ มันก็หายไปเองนะคะ หายไปโดยธรรมชาตินะคะ ทั้งที่ก็ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมนะคะ สกินแคร์ทาบ้างไม่ทาบ้าง กันแดดก็ทาเฉพาะวันที่ออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็ ล้างหน้าเช้าเย็น แล้วก็ตอนที่รู้สึกว่าสกปรกแค่นั้นเองค่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
คุณพี่นะคะ คุณพี่อยู่จังหวัดกรุงเทพนะคะ
พี่อิงคิดว่าผมกับพี่กายใครหล่อกว่ากัน
จากน้องโอหงิดใช่ไหม <laughs> ให้ทุกคนไปช่วยกันตอบแล้วกันนะคะ ทุกคนคิดว่าระหว่างโอหงิดกับกายหงิดเนี่ยใครหล่อกว่ากันนะคะ ก็ช่วยบอกอิงด้วยนะคะ เพราะอิงก็ดูไม่ค่อยออกนะคะ ไม่รู้ว่าใครหล่อกว่านะคะ <laughs> ก็อิงขอจบการตอบคำถามไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้อิงด้วยนะคะ วันนี้อิงต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย